ย้อนกลับไปเมื่อช่วงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา Sony Group Corporation ผู้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และ Honda Motor ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของญี่ปุ่น ทั้งสองประกาศความร่วมมือเซ็นสัญญาจับมือร่วมกัน ก่อตั้งบริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้า 100% และเตรียมจะเปิดตัวในปี 2025 นี้ ล่าสุดความชัดเจนเพิ่มขึ้นไปอีกขั้น เนื่องจากเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมา หน้าเว็บไซต์หลักของ Sony ได้เผยแพร่ข้อมูล การร่วมทุนระหว่างทั้งสอง โดยอัตราส่วนการลงทุนนั้น Sony Group Corporation ลงทุน 50% และบริษัท Honda Motor จำกัดลงทุน 50% โดยจะดำเนินงานภายใต้ชื่อบริษัทใหม่ที่ชื่อว่า Sony Honda Mobility Inc. ตั้งอยู่ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โดย Honda นั้นจะรับผิดชอบในส่วนของตัวถังรถ Vehicle Body เทคโนโลยีการผลิต และการบริการหลังการขาย ส่วน Sony นั้นจะรับผิดชอบในส่วนของระบบจัดการ ระบบปฏิบัติการ ระบบสื่อสาร และระบบความบันเทิง พร้อมระบบที่เกี่ยวข้องกับการจัดการตัวรถ ซึ่งก็เรียกได้ว่าแยกงานกันทำตามความถนัดนั่นเอง สำหรับเป้าหมายของ Sony Honda Mobility Inc. นั้น จะมีการจัดตั้งบริษัทให้พร้อมภายในปี 2022 นี้ ก่อนจะเริ่มพัฒนาและเดินสายการผลิตรถยนต์ EV ให้ทันภายในปี 2025 ส่วนการทำตลาดในไทยนั้นทางสื่อด้านยานยนต์ของไทยอย่าง Autolife Thailand กล่าวว่าประธานกรรมการบริหารและ CEO ของบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ยืนยันว่าในอีก 2 ปี Honda จะใช้โรงงานในประเทศไทยเพื่อประกอบและจำหน่ายรถยนต์ EV ในประเทศอย่างแน่นอน โดยรถยนต์ที่จะเริ่มต้นทำตลาดนั้นจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าในกลุ่ม BSUV และรถยนต์ไฟฟ้าในพิกัด B segment ซึ่งข้อมูลดังกล่าวนั้นก็ค่อนข้างสอดรับกับแผนการดำเนินงานของ Sony Honda Mobility Inc. ที่จะเริ่มจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าในปี 2025 เช่นกัน อย่างไรก็ตามจากข้อมูลนั้น Honda จะยังไม่ทำตลาดรถยนต์ EV แบบเต็มร้อย โดยทางค่ายจะมีการพัฒนารถยนต์ไฮบริดควบคู่ไปด้วย เนื่องจากทางค่ายนั้นยังมองว่าประเทศไทยยังไม่ได้มีความพร้อมเต็มร้อยสำหรับการทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ซึ่งอาจต้องรอความพร้อมของระบบโครงข่ายพื้นฐานด้านพลังงาน และสถานีชาร์จให้ครอบคลุมมากกว่านี้ และเมื่อเทียบช่วงเวลาแล้ว Honda จะเป็นอีกหนึ่งค่ายยานยนต์จากฝั่งของญี่ปุ่น ที่จะเริ่มทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยอย่างจริงจัง ตามหลังนิสสันและโตโยต้าที่จะมีการนำเข้า Toyota bZ4 XEV สำหรับการทำตลาดในเมืองไทยในช่วงปลายปีนี้ ทั้งนี้ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าจากนี้ 2 ปีที่ทาง Honda ยืนยันว่าจะเริ่มทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในไทย ซึ่งเป็นระยะที่ใกล้เคียงกับระยะเวลาสิ้นสุดมาตรการอุดหนุนรถยนต์ไฟฟ้าระยะเร่งด่วนของรัฐบาลพอดี ทางรัฐจะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ เพื่อสนับสนุนกลุ่มยานยนต์ไฟฟ้า และการเข้าทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของ Honda จะสะเทือนตลาดรถยนต์ในเมืองไทยแค่ไหน อีกทั้งจะสามารถต่อกรกับทัพรถยนต์ไฟฟ้าจากฝั่งของประเทศจีนได้หรือไม่ เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ